การสืบค้นข้อมูลใบสมัครงาน ก่อนอื่นให้ท่านทำการล็อกอินเข้าหน้าสมาชิก หลังจากนั้นให้ท่านคลิกที่ค้นหาผู้สมัครงาน กำหนดเงื่อนไขพนักงานที่ท่านต้องการ คลิกปุ่มค้นหา ท่านจะพบรายการพนักงานตามเงื่อนไขที่ท่านต้องการ ให้คลิกที่ดูรายละเอียดพนักงานแต่ละท่านที่ด้านขวาของใบสมัคร การนัดสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน ท่านสามารถโทรนัดสัมภาษณ์กับผู้สมัครงานได้โดยตรง หรือคลิกที่ติดต่อผู้สมัครงานที่อยู่ที่มุมบนด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นให้กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน แล้วคลิกส่งข้อมูล ซึ่งข้อมูลการนัดสัมภาษณ์จะส่งไปให้ผู้สมัครงาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 02 275 1900